สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับทำเองกินเองในต่างแดนนะคะ วันนี้เราจะมาทำเกี๊ยวกุ้งไส้แน่นกันค่ะทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลย เราก็มาล้างกุ้งให้สะอาดค่ะ หลังจากที่เราล้างกุ้งเสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้แหลมนำเส้นดำที่หลังกุ้งออกกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาแกะเปลือกกุ้งออกกันค่ะ แกะจนเสร็จเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาหมักหมูกันนะคะ เราก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีตำ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทราย น้ำมันงานะคะ แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำกุ้งมาห่อกับเกี๊ยวนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็นำหมูที่เราผสมไว้มาวางบนแผ่น แล้วเกลี่ยให้ทั่วนะคะ แล้วเราก็นำกุ้งแล้วเราก็มาพันค่ะ แล้วก็จะทำแบบนี้ไปจนหมดนะคะ หลังจากที่เราห่อหมดแล้วเราก็จะไปต้มน้ำกันค่ะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ รอจนน้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วเราก็จะใส่กุ้งที่เราห่อไว้ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะต้มให้จนสุกนะคะ สังเกตดูถ้ากุ้งออกตัวเป็นสีส้มๆแล้วลอยขึ้นมาก็แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ สุกค่ะ พอเกี๊ยวกุ้งไส้แน่นสุกแล้วเราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ สังเกตดูค่ะ กุ้งก็จะเป็นสีส้มแล้วก็จะลอยตัวขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะคือสุกแล้วนะคะ เราก็จะตักพักไว้ก่อนค่ะ เราก็มาทำน้ำจิ้มต่อกันเลยนะคะ น้ำจิ้มของเราก็จะมีซีอิ๊วดำหวานค่ะ ซอสพริกนะคะ เพิ่มความเผ็ดนิดๆค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็น้ำต้มสุกนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เกี๊ยวกุ้งไส้แน่นพร้อมเสิร์ฟค่ะ น้ำจิ้มสีแบบนี้แต่อร่อยมากค่ะ กลมกล่อมค่ะ ว่างๆลองทำดูนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากทุกๆคนกดชอบ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ